ทีมงานลูกชายภูน้อยครับเคลื่อนพ้นเขาฐานครับ มัดเด็ดจากอำเภอน้ำยืนครับ นั่งต่อครับ
ห้าสิบเก้าสิบห้านะครับแสนแสนสามน้อยๆนะครับ
กำลัง สี
ถึงเส้นนะครับ
ชักบังไฟขึ้นสู่ฐานครับ
นี้ครับรายงาน
ลูกชายภูน้อยครับ มาจากตำบลบูเปือยครับอำเภอน้ำยืนครับ
แต่งไว้
นักสู้จากน้ำยืนครับ ระยะทางเกือบสองร้อยกิโลนะครับเดินทางมานี่ ไป
มาแล้วมาแล้วไส้กรอกข้างผานไส้กรอกข้างผานยี่สิบบาทอิ่มอร่อยแน่นอน ยี่สิบบาทอิ่มอร่อยแน่นอนไส้กรอกข้างผาน
รถไหลรถไหล รถไหล
ท่านเรียกว่าปัจจัยเรียบร้อยแล้วท่านทีมงานช่างร่มขออนุญาตลอยท่านเด้อนะครับ ครับ ระวังกันระวังกันเร็ว ห้าสิบเก้าสิบห้านั่นคือเลขกำกับนะครับ
ลูกชายภูน้อยครับเลขกำกับครับ สี่สิบแปดสิบครับ ของดีราคาเถือครับจากอำเภอน้ำยืนครับ
ขออนุญาตท่านเด้อพี่น้องที่นะครับ เอาละครับ เอาละครับ รอ นะครับโอกาสตลอดนะครับ ว่าท่าน กับพี่น้องเพื่อนนะครับขออนุญาตได้เด้อ ลูกชายภูน้อย มาเด็ดจากเมืองอุบล คือทุกสูงลงซาซาเดี๋ยวครับเงินหลาย ครับผม เอาไว้ไว้ไว้ เอฟซีเพิ่นนะครับ ขออะไรแน่จากว่าแน่มาหลายบางแล้วอะไรแน่บางนี้ ครับ
รอ เอฟ ซี แป๊บนึงครับ
อ่าเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ขอเชิญโชคดีสาม สองหนึ่งไป
โอ้หาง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  เอาตอมเขาได้โอ้ พลิกทางหมุนครับหางเขาไปได้ครับ หางออกมาที่แรกมาฟันควันครับแล้วก็ หมุนขวาไปหมุนขวาไปยุดมาหมุนใส่หางต้อมเข่าไปอาหลาเลยครับโอ้นี่ก็ อัศจรรย์อีกแล้วครับ เก่ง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 พลิกลบมาทางซ้ายหมุนไปอาหลาเลยครับต้อมหางเขาได้ เก่งครับ ออกออกจังหวะแรกนี่สร้างนี่ตกใจเลยครับบังไฟหางออกมาเล่นควันข้างนอกครับ ปืดปืดปืด หมุนขวาไปหมุนขวาไป พลิกลบมาหมุนใส่ครับหางตอมเข่าไปเลยบาดนี้ โอ้เป็นตะเงียดคักบางหัน ช่วงมันดอแดอันนั้นที่นึกว่ามันถี ลำดาบไปแล้วครับ ลบมากลับเป็นพระเอกไปเลย ลูกชายผู้หน่อยครับ เขาขี่ฟ้าครับเห็นซ้ำกันครับเบิ้งครับก้อนเมฆครับต่ำครับ เมฆต่ำดำหนาครับมันเขาหลังเมฆครับ บังไฟนี่ที่รี่ขึ้นเลยครับ สองร้อยสามสิบห้าผ่านไปครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศครับขี่ฟ้ามันต่ำครับ เบิ้งนี่ครับก้อนเมฆครับ ดำหนาเลยครับ เมฆกำกับสี่สิบแปดสิบครับมันมีช่องอยู่ช่องเดียวครับด้านพุ่นครับ ตอนนี้ก็มีแต่เบาไว้เบาไว้ครับ ทีมงานสั่ง เพราะว่าตังคนก็บ่เห็นครับเพราะว่าบังไฟเขาขี้เมฆขี้ฟ้าครับ หางบังไฟนี่ก็จนใจครับกล้องส่องทางไกลนี่ส่องบ่ทะลุขี้ฟ้าเด้อครับ สามร้อยสามสิบห้าผ่านไปครับ ออกมานี่กินเลยครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงดัก ค้นหาครับ ออกมานี่กินเลยครับลูกไส้ผู้หน่อยครับ แต่ว่าเขาก็เคยได้สถิติสี่ร้อยเก้าสิบห้าคะแนนอยู่เลยครับบังไฟเขานี่ขึ้นนี่เบาครับได้ครับ สามร้อยหกสิบแล้วครับ ออกมานี่กินเลย เมฆก้อนเดียวนี่นะนี่มันต้องมันต้องมาน้ำเมฆก้อนเดียวนี่ ออกมาแล้วครับออกมากินเลยครับโอ้ออกมาสามร้อยแปดสิบครับ โอ้
นี่นี่นี่บังไฟนี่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 บังไฟนี่บังไฟครับนี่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 
โอ้ ยังบ่เห็น
นี่เบาเลยนี่เบาเลย
มาแล้วออกมากินเลยครับ
โผล่มากินเลย
โอ้หมานของเพิ่นครับโอ้เดินบังไฟ โอ้มันไปไกลครับน้อยๆนึงครับ ไปไกลแห้งครับไปไกลแห้ง
ใส่ครับ
ออกมากินเลยครับ
แจ้งที่สุดนะครับในโลก หลังจากนั้นเขามีเข้า กลางมีเข้านะครับแล้วตัวก็บอกใส่หัว
โอ้หมานของเพิ่นครับ มัน อยากเบาเบาอยู่พี่ครับมันออกพี่ครับบัง ออกไกล ออกไกลแห้งครับ เห็นอยู่เชื่อ ว่ามันมันจีลงมาพี่ละครับ มันจีฮอดพี่ละฮอดปลายไม้ละ
อ๋อเหี่ยวไปใหม่ล่ะ
ครับเบา
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบคะแนนครับ ลูกไส้ผู้หน่อยครับขึ้นน้ำอึงไข่ครับ
น้ำหอมสามพันหวาน
เบาเบาเบาของเพื่อนครับเก่งเก่งเก่ง